สีขาวบานสะพรั่ง บานเด่นเป็นสง่าบนดอยพุทธธรรมนำสุขค่ะเช้าวันพระที่สามมิถุนาหกสี่นะคะเช้านี้ งามมากเลยนี่คือบัวหลวงกีบจะสล่างค่ะ พ่อเกสรเขาน้อยน่ะ ดูสิ นี่คือลักษณะบัวหลวง กีบเขาจะบานได้ออกเต็มที่ไม่มีอะไรมาห่อมาหุ้มเป็นอุปสรรค อันนี้บัวฉัตร บัวฉัตรจะปลุ่มปุ่มเป้า ข้างในนะมีลุงตุงนาง เหมือนจิตใจคนที่มีกิเลสห่อหุ้มอีลุงตุงนาง จะบานจะเบ่งบานในศีลในธรรมก็เบ่งบานไม่ได้เต็มร้อย มีแต่อุปสรรค มีแต่สิ่งขวางกั้น อันนี้จะอ้ากีบให้บานสะพรั่งให้งามเต็มที่ก็ไม่ได้ ถ้าไม่มีคนมาช่วยแหวกให้ คุณแม่มาแหวกให้ประจำ ส่วนบัวหลวงไม่ต้องได้แหวก เพราะภายในเขาไม่รกรุงรัง ดูสิคะ ภายในเขาไม่รกรุงรังมากไม่มีอะไรมาหุ้มกลีบ เขาก็อ้าได้อย่างสบายเลย อ้ากลีบโชว์ความงาม เหมือนคนที่ไม่มีอุปสรรคไม่มีภาระทางใจมาก จะออกไปปฏิบัติธรรมจำศีลหรือจะไปทำความดี อะไรก็แล้วแต่ก็ไปได้อย่างสะดวกอย่างคล่องตัว ไม่มีห่วงดึงหน้าดึงหลังว่าติดนั่นคานี่สารพัด ดูเอาซะ บัวหลวงกับบัวฉัตร แม้จะอ้ากีบก็ยังอ้า ยากเลยบัวฉัตรนะ ส่วนบัวหลวงอ้าไม่ยากเลย เพราะเกสรเขานะเห็นไหม ไม่เป็นภาระทางใจอ่ะ ไม่เป็นภาระภายใน ภายในเขาไม่รกอีลุงตุงนาง นี่ก็ดอกน้อยนี่ บัวหลวงในอ้าเมื่อเช้านี่ ดูข้างในเขาสิ น่ะ เดี๋ยวพอแดดสว่างมากๆเขาก็อ้าได้เต็มร้อยเลยนะ อ้าก็อ้าได้บานนี่ ขนาดคุณแม่ช่วยอ้ายังออกมาได้เต็มที่เลย เธอคาอะไรมากมายฮะ มีแต่คายุ่งคาใหญ่เนาะ มีแต่แนวคา เขาไม่มีอะไรมาคา ส่วนอันนี้ยังไม่ถึงที่เขาจะเบ่งเต็มที่นี่ไม่ใช่เขาคานะ เขากำลังค่อยๆอ้า อันนี้แม่ขาเกลูกยังตรงได้เลยดูสิ แม่เขาขาเกนี่ นี่แม่เขา ส่วนลูกเกิดตามหลังตรงเลย เปรียบเหมือนแม่ไม่มีศีลไม่มีธรรม แต่ลูกเกิดตามหลัง ลูกรู้จักแยกแยะผิดถูกชั่วดี แล้วก็เดินตามเส้นทางแห่งธรรมของพุทธะได้อย่างสง่าผ่าเผย นะ เป็นต้นแบบต้นอย่างในวงตระกูลของพุทธะได้ ไม่เป็นพุทธะแต่เปลือกไม่เป็นพุทธะ ไร้ศักยภาพไม่เป็นพุทธะเถื่อน เขาโชว์ให้แม่เขาดูว่าหนูจะเป็นพุทธะที่มียี่ห้อ แม่ขาเกเส้นแม่กินเหล้าเมาเบียร์เล่นไพ่การพนันด่าทอส่อเสียดชอบลักเล็กขโมยน้อยชอบฆ่าสัตว์ใจร้ายใจดำส่วนลูกเกิดที่หลังใจประเสริฐล้ำเลิศ ตรงขึ้นแล้วก็อ้ากีบให้แม่ดูว่าดูซิในใจหนูขาวสะอาดไหมแม่ แม่ใจหนูขาวไหมแม่ หนูจะสร้างความดีเพื่อวงตระกูลของเรานะแม่นะ ปู่ย่าตายายตายไปแล้วจะได้บุญจากหนูนะคะเนี่ย เขาโชว์อ่านสิคะอ่านดอกบัวให้ออก อ่านตัวให้ออกบอกตัวให้ได้ใช้ตัวให้เป็นเห็นตัวให้ถูกปลุกตัวเองให้มันตื่นก็จบแล้ว ไม่ต้องรอให้ใครมาปลุกมา ถึงมาลบมาเล้ามาดึงมากระชากทุโรถูกัง เรานี่แหละ จะเป็นต้นแบบต้นทาง เป็นต้นแบบต้นธรรมต้นศีลต้นบุญให้คนทั้งหลายได้เห็นเป็นสง่าแก่สายตาผู้พบเห็นว่า ข้าเป็นพุทธที่มียี่ห้อนะ ข้าเป็นพุทธ ข้าเป็นพุทธมามกะที่แท้จริง ไม่ได้เป็นพุทธปลอมๆพุทธแต่เปลือก พุทธในทะเบียนบ้านแค่นั้น ดูซะแม่ใจคดใจงอหงิกงอแต่ลูกตรงได้ นี่ดอกบัวสอนคนค่ะ วันนี้วันพระซะด้วย เขาบานวันพระเนี่ย สวยงาม คุณแม่ชอบกีบบัวหลวงเนี่ยเขาบานสล่างนี่ ไม่มีอะไรมาหุ้มให้รุมตุมนำ ใจเขาโปร่งโล่งอะ ใจเขาโปร่งโล่งภายในเขาโปร่งโล่ง ไม่มีอะไรรกรุงรัง จะไปไหนก็ไปง่ายไม่มีอะไรพัน คาโน่นหน่วงนี่ติดนั่นติดนี่โอ้ สาธุสาธุค่ะใครดูคลิปนี้แล้วขอให้ใจเบ่งบานขาวสะอาดเหมือนนางดอกบัวหลวงคู่นี้นะคะ วันนี้วันพระแปดค่ำที่ห้าพฤศจิกายนที่สามที่สามมิถุนาหกสี่ค่ะ สาธุสาธุนโมทามิเจริญสุขเจริญธรรม นำพาตนพ้น